เอ้ยมาแล้วราเมงกู แล้วเดี๋ยวจะลืมราเมงที่อื่นหมด เอ้ยหนึ่งอันปลายโจกข่าวสวยมั่งไม่สวยมั่งตามระเบียบพัก โอ้ยร้อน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 มึงร้อนมึง ว้าว ล้างก่อน เหรอเอาไม่แพงใส่หมดเลย ขาตั้งปวยเล้งอย่างละ3 โลทำน้ำซุปนะจ๊ะ เราต้องเอาไข่กระดูกออกแล้วเดี๋ยวจะลืมราเมงที่อื่นหมดต้มให้อร่อยจริงต้องต้มสักวันหนึ่งจะเด็ดมากเลย ทำแบบบ้านๆไม่ได้แบบเตรียมของพร้อมแล้วเหมือนถ่ายสตูไม่ใช่นะเตรียมไปเรื่อยทำไปเรื่อยพอเดือดเราก็ปรุงน้ำซุปใส่หัวหอมลงไป ขิงแก่ลงไปใส่ต้นหอมญี่ปุ่นลงไป ตาลกรวดถุงหนึ่ง จริงๆถ้าจะให้ดีคือทำข้ามคืนดีที่สุดแต่นี้ฉบับเร่งด่วนเนี่ยต้องต้มให้เปื่อยใช้ไฟแรงเพราะเร่งหมู <laughs> รสดี200ดาชิ50โชยุ300มิลลิ150เกินนิดเกินหน่อยอะไร150อ่ะ มันมีราเมงซุปกระดูกหมูใช่ไหมราเมงซุปกระดูกหมูก็กินตามปกติทีนี้จะเพิ่มความเผ็ดด้วยซอสเผ็ดอันนี้ในนี้จะมีกระเทียมมีหัวหอมสับนะครับแล้วก็ใส่กับหมูสับใส่โชยุใส่พริกป่นปรุงรสชาติใส่ซอสผัดเรานะครับให้มันออกเป็นซอสเผ็ด ตอนนี้กำลังชิมรสชาติอยู่ว่ามันได้หรือยัง เนี่ยมึงชิมดูดิเอามาเนี่ยมึงชิมเลยมึงถ่ายมาเลยนี่ เสร็จ อันนี้เราต้มไว้แล้วปรุงไว้แล้วนะครับตอนนี้ยังไม่เปื่อยเราต้องการเคี่ยวให้หมูมันเปื่อยออกมาจากกระดูกต้องทิ้งไว้อีกสักระยะหนึ่งอย่างน้อยๆก็ต้องมีสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง5 นาที5 นาทีบอกพี่ด้วย ได้มันร้อนร้อนได้ เอาเดี๋ยวมันสุกเกิน ได้เลยตอนนี้ บอกเลย เอ้ยมาแล้วราเมงกู เสียดายเสียดายเนื้อหมูมันติดกระทะไอ้ติดกระมัง เอียมาแล้วนี่แหละที่ฉันต้องการมันต้องสีนี้ เลิศ มือแล้วกูมือแล้วโอ้ กูมือแล้วกูมือแล้วไอ้หนึ่งอันปลายโจกข่าวสวยมั่งไม่สวยมั่งตามระเบียบพัก โอ้ยร้อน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 มึงร้อนมึง ก็อร่อยอ่ะ